ตอนนี้ก็กำลังหลั่งไหลเข้ามาพี่น้องเอ้ยนี่ครับนี่ครับ ป๊าดเนาะ ป่านเพิ่นมาเอาบุญนะพี่น้องนี่ครับเป็นสาวฝรั่งเป็นบ้าวฝรั่งครับนี่ครับ หลั่งไหลมาห้างบิ๊กซีป่านมาเอาบุญผ้าป่าป่านมาเอาบุญกฐินนะครับ สุดยอดจริงๆสินค้าไทยใครก็ชอบครับนี่ครับ ซื้อทุกอย่างเนาะพี่น้อง เสื้อผ้าเพิ่นก็ซื้อ ของไซส์ก็ซื้อ อาหารก็ซื้อครับนี่ครับ โอ้โห ด้านทางเข้านี่เต็มครับพี่น้องนี่ครับเต็มนะครับด้านทางเข้านี่ครับ เสื้อผ้าก็ขายดีครับหยิบเอาปานแจกฟรีนะครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆ ด้านนี้ก็คือห้างเซ็นทรัลเวิลด์ครับ มองที่ผมอยู่นี่ก็คือ R Walk เด้อพี่น้องหรือว่าราชประสงค์ Walk เนาะก็เป็นทางเสริมหรือว่าเป็นสกายวอล์กนะครับ คนหลายเนาะยางเต็มครับก็มีทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาตินะครับเพิ่นก็มาเที่ยวยานนี้ครับ โอ้โหเยอะจริงๆวันนี้ ช่วง high season คนก็หลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยครับ มาแล้วบางคนก็จะไปที่ห้างเซ็นทรัลเวิลด์ครับบางคนก็มากราบไหว้ขอพรจาก พระตรีมูรติพระพิฆเนศครับ บางคนก็จะไปที่เดอะแพลตินัมครับ มาแล้วก็ต้องมาถ่ายรูปนะครับพี่น้องมองนี้ก็คือแลนด์มาร์คครับนี่ครับ ก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับก็มาถ่ายรูปเนาะ ด้านพ้นก็คือสี่แยกราชประสงค์ครับ เป็นภาพบรรยากาศในตอนกลางเย็นครับหรือว่าตอนกลางวันครับสวยๆครับพี่น้องนี่ครับ มาปุ๊บก็ถ่ายรูปปั๊บครับเป็นชาวต่างชาติทั้งนั้นนะครับนี่ครับ สวยงามครับ ว้าว โอ้โห คนหลายเพิงเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะขอพาทุกคนนะครับไปเที่ยวที่ห้างบิ๊กซีครับช่วง high season ว้าสิเป็นแนวเลอร์นะครับว้าสิมีชาวต่างชาติเพิ่นมาซื้อของหลายบ่อนะครับนี่ครับด้านนี้ครับ บ้านนี้ครับ ด้านนี้ก็เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติครับ หลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยครับพี่น้องครับเต็มครับหลายเพิงนะครับนี่ครับ นี่ครับเยอะจริงๆว้าว แล้วแต่งตัวเป็นอะไรเอ่ยนี่ครับพี่น้องนี่ครับ ที่เห็นนี่คือชาวต่างชาตินะครับไม่ใช่คนไทยนะครับนี่ครับเป็นนุ่มตีเป็นสาวบอยนะพี่น้องนี่ครับ สุขใจสุขใจครับ แต่เป้าหมายของเราก็คือห้างบิ๊กซีนะครับ ช่วง high season จะเป็นอย่างไรเนาะครับ ขอกราบทักทายสำบายดีเด้อสวัสดีครับ FC เด้อ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะขอพาทุกคนมาเที่ยวห้างบิ๊กซีนะครับในตอนกลางวันนะครับ ยางเต็มครับพี่น้อง นี่ครับ เพิ่นมาเที่ยวเมืองไทยเนาะ ป๊าด ห้างเซ็นทรัลเวิลด์คนกระหลายครับพี่น้องนี่ครับ หลั่งไหลเข้าเที่ยวห้างครับเต็มครับนะครับ โอ้โห มาเที่ยวเมืองไทยช่วง high season เนาะนี่ครับ หลายเพิงนะครับ มาแล้วก็เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายปั๊บครับ นี่ครับเลี้ยวซ้ายเข้าห้างบิ๊กซีนะครับ ว้าว ด้านนี้เป็นห้างบิ๊กซีนะครับพี่น้องนี่ครับ ป๊าด รอบนี้คนกระหลายเนาะมือนี้คนกระหลายครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โห welcome ยินดีต้อนรับครับ นี่ครับเข้ามาแล้วครับโอ้โห เข้ามารอบนี้คนกระหลายครับพี่น้องเอ้ยนี่ครับ ห้างนี้เป็นห้างของชาวต่างชาตินะครับ ยางเต็มครับพี่น้อง โอ้โห คนเยอะจริงๆครับป้าตีโทนี่ครับ ด้านเตอร์มองหายเสื้อผ้าก็ขายดีครับราคา199ครับพี่น้องนี่ครับ ป้าตีโทนี่ครับ รอบนี้คนกระหลายเนาะนี่ครับ วันนี้ก็ถือว่าบิ๊กซีแตกนะครับนี่ครับ ทั้งหอบทั้งหิ้วเนาะ เยอะจริงๆวันนี้นี่ครับพี่น้อง บางคนก็ลงไปที่ ดันเตอร์ครับนี่ครับ ป๊าดมอง Packing Point นี่แกคนกระหลายครับด้าน Packing Point นะครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โหเยอะจริงๆครับนี่ครับ Packing Point ด้านนี้ครับ แต่ด้านในนี่เต็มด้านในครับ นี่ครับพี่น้องเมื่อนะครับ วันนี้บิ๊กซีแตกอีกแล้วนี่ครับป๊าดนี่ครับ มาซื้อของเมืองไทย ช่วงปลายปีช่วง high season ครับพี่น้องนี่ครับ ลายเพิ่มนะครับนี่ครับ หยิบเอาปลาแจกฟรีครับนี่ครับ โอ้โห ด้านนี้ก็เต็มครับด้านนี้ก็เป็นมองแคชเชียร์ครับ โอ้โห หลั่งไหลเข้ามาซื้อของมาซื้อสินค้าไทยครับ ก็เป็นพวก ทุเรียนครับเป็นพวก ทุเรียนมะม่วงอบแห้งครับนี่ครับ เยอะจริงๆคิดว่าแทบไม่มีคนไทยนะครับพี่น้องนี่ครับส่วนมากก็เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติครับเพิ่นก็มาเป็นรถทัวร์นะครับ นี่ครับ มาซื้อยามาซื้อเครื่องสำอางครับ เยอะจริงๆมารอบนี้ก็เต็มครับนี่ครับ ด้านเครื่องสำอางก็ขายดีครับ โอ้โหด้านเครื่องสำอางนี้ขายดีมากครับนี่ครับ ร้านขายยาเพียว วันนี้ก็เกือบเต็มทุกโซนเต็มทุกซอยเนาะนี่ครับ ด้านนี้ก็หลายพี่น้องเอ้ยนี่ครับ เป็นพวก เครื่องดื่มเนาะกาแฟลังนกซุปไก่ครับ แต่โซนร้านขายยานี้ขายดีมากครับร้านขายยาและร้านเครื่องสำอางนะครับแสดงว่ายาไทยนี้มีคุณภาพนะครับ โอ้โหเยอะจริงๆวันนี้ ก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ ว้าวนี่ครับพี่น้อง เป็นพวกสินค้าที่เป็นซื้อกับพวก ขนมครับพวกช็อกโกแลตครับนี่ครับ ช็อกโกแลตก็ขายดี เป็นพวกสาหร่ายม้วน สไตล์ญี่ปุ่นครับ โอ้โห ด้านนี้ก็หลายพี่น้องเอ้ยนี่ครับด้านโซนบะหมี่ครับพวกมาม่าย่ำย่ำไวๆครับ นี่ครับ สินค้าไทยนี้ใครก็ต้องการเนาะเป็นสินค้าที่มีคุณภาพครับ นี่ครับ โอ้โหเยอะจริงๆวันนี้ ตอนนี้เดินแทบไม่ได้แล้วครับตอนนี้ ป๊าดนะพี่น้องนี่ครับ หลั่งไหลมาซื้อสินค้าไทยหยิบเอาปานแจกฟรีนะครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆ นี่ครับฝรั่งก็มาซื้อครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โห มาเห็นคนมาซื้อสินค้าไทยเฮากับซุกเจอเนาะพี่น้องเพราะว่าเป็นสินค้าที่มีคุณภาพนะครับ ซื้อเป็นรถเข็นนะครับซื้อเยอะจริงๆนะครับ แต่บ่าวนัทก็ ไม่สามารถที่จะเดินไปได้ทุกโซนทุกซอยนะครับเพราะว่าคนหลายครับ ถ้าเผื่อหวังก็ต้องขอเชิญเด้อขอเชิญมาซื้อของอยู่ห้างบิ๊กซีครับ แต่มาแล้วก็ต้องทำใจนะครับต้องมาต่อแถวจ่ายเงินนะครับ <laughs> เพราะว่าคนหลายครับพี่น้องนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นโซนผลไม้โซนโอท็อปก็ขายดีครับ สินค้าโอท็อปนี้เป็นสินค้าที่ชาวต่างชาติชอบมากครับนี่ครับ โอท็อปของไทยครับ ขายดีจริงๆ one ตำบล one product ครับนี่ครับ โอ้โหวันนี้เยอะจริงๆนี่ครับพี่น้อง ป๊าดเนาะ ที่ฟังเสียงเว้านี้บ่าวนัดฟังไม่ออกนะครับ แสดงว่าไม่ใช่คนไทยแน่นอนแล้วก็ไม่ใช่คนลาวนะครับ <laughs> เพราะว่าเว้าแล้วฟังไม่ออกนะครับ เป็นเวียดนามเป็นจีนมาเลสิงคโปร์ครับ ส่วนมากที่เพิ่นซื้อส่วนมากเป็นของแห้งนะครับเป็นพวก บะหมี่พวกเทสโต้ดีครับพี่น้องนี่ครับเป็นเทสโต้ ที่ชอบซื้อเป็นบะหมี่เลพวกยำยำไวๆครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นเทสโต้ครับ เทสโต้ก็ขายดีครับเทสโต้นี่ครับ พวกเลด้านนี้เป็นเลครับเลก็ขายดีครับ ตอนนี้เริ่มเดินมั่วครับคนหลายถ่ายคลิปยากครับพี่น้อง โอ้โหนี่ครับ เยอะจริงๆวันนี้ นี่ครับ อันนี้ก็เป็น บิ๊กชีส ป๊าดเนาะหยิบเอาปลาแจกฟรีนะครับมาแล้วเพิ่นก็ไลฟ์สดเนาะไลฟ์สดกลับบ้านแสดงว่าต้องซื้อฝากญาติเนาะต้องซื้อไปขายครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆสินค้าไทย โอ้โหวันนี้ก็ถือว่าห้างแตกเนาะช่วง high season นะครับ แถวยาวมากครับต่อแถวจ่ายเงินครับพี่น้องฮอดพูนครับนี่ครับ เอามาทางด้านนี้เนาะ ด้านนี้คนกระไหลครับพี่น้องนี่ครับยางเต็มเลยครับนี่ครับเป็นแคชเชียร์ ร้านทองครับโอ้ ทองตอนนี้แพงนะครับราคารับซื้อ 44,000 ครับ โอ้โหขายออก 44,000 รับซื้อ 43,000 ครับ ทองขึ้นราคาเนาะ เยอะจริงๆนี่ครับพี่น้องซื้อหลายนะครับนี่ครับ ป๊าด หลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยแล้วก็มาซื้อสินค้าไทยครับเอาพี่น้องยางลบคืนเนาะคนหลายครับ นี่ครับ คิดว่าคนไทยนี่นับคนใดนะครับคนไทย สาขานี้ คนไทยนี่นับคนได้เลยครับ นอกนั้นเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ โอ้โห ด้าน Packing Point นี้ คนเยอะจริงๆตอนนี้ก็กำลังหลั่งไหลเข้ามาพี่น้องเอ้ยนี่ครับนี่ครับ ป๊าดเนาะ ป่านเพิ่นมาเอาบุญนะพี่น้องนี่ครับเป็นสาวฝรั่งเป็นบ่าวฝรั่งครับนี่ครับ หลั่งไหลมาห้างบิ๊กซีป่านมาเอาบุญผ้าป่าป่านมาเอาบุญกฐินนะครับ สุดยอดจริงๆสินค้าไทยใครก็ชอบครับนี่ครับ ซื้อทุกอย่างเนาะพี่น้อง เสื้อผ้าเพิ่นก็ซื้อ ของไซส์ก็ซื้อ อาหารก็ซื้อครับนี่ครับ โอ้โห ด้านทางเข้านี่เต็มครับพี่น้องนี่ครับเต็มนะครับด้านทางเข้านี่ครับ นี่ครับ บิ๊กซีอันนี้คือห้างบิ๊กซีสาขาราชดำริกรุงเทพมหานครนะครับ FC ก็ชอบถามซะเหลือเกินเนาะเป็นว่ามองนี้คือที่ใดนะครับตรงนี้คือบิ๊กซีสาขาราชดำริกรุงเทพมหานครนะครับตอนนี้ก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับมาซื้อสินค้าไทยกลับบ้านช่วง high season นะครับพี่น้องนี่ครับ เสื้อผ้าก็ขายดีครับหยิบเอาปานแจกฟรีนะครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆ นี่ครับพี่น้องเป็นชาวต่างชาติทั้งนั้นนะครับที่ฟังเสียงเบาเสียงจ๋าดีครับเอาบัดนี้ก็จะขอพาทุกคนออกไปด้านนอกเนาะแล้วก็จะได้กลับบ้านกับซองครับ คลิปนี้ก็ไม่มีสาระอะไรมากมายเด้อ ซูเปอร์ริชร้านนี้แลกเปลี่ยนเงินตราครับพี่น้องนี่ครับ ป้านี่ครับ
Mà hủy trước không hay là hủy tới ngày đi?
Xong hết rồi, tất nhiên còn có mấy ngày nữa đi cái.
นี่ครับที่ฟังเสียงเว้านี่ไม่ใช่คนไทยนะครับ <laughs> ฟังเสียงเว้าขายเวียดนามนะพี่น้อง มาแล้วเพิ่นก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาปั๊บครับนี่ครับปั๊ดเนาะ หลั่งไหลมาบิ๊กซีในตอนกลางวันนะครับ นี่ครับด้านเตอร์ก็มาเป็นกรุ๊ปทัวร์ครับพี่น้องนี่ครับนี่ครับ เป็นธงสีเขียวครับเป็นโท่แล้วก็เข้าไปที่ห้างบิ๊กซีครับโอ้โห สุดยอดจริงๆนี่ครับ ปั๊ดเนาะ สินค้าไทยใครก็ชอบนะครับแล้วใครจะกล้าแบนเนาะ บางชาติเพิ่นกาเว้าในโซเชียลเพิ่นว่าจะแบนสินค้าไทยเนาะ ก็ทำคอนเทนต์เอาแต่ยอดวิวนะครับแต่ความจริงนี้ คนหลั่งไหลมาซื้อสินค้าไทยครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โหสุขใจสุขใจครับ โอเคเนาะ คลิปนี้กาต้องขอขอบเจอเด้อที่เขามาฮับส้มครับถ้าผู้เลอสอบเจอสอบใจกา ต้องขอฟอไลค์ฟอแซ่ครับเพื่อเป็นแห่งเจอแห่งใจ ในการสร้างคลิปต่อไปนะครับ ขอมาจบคลิปขอมาปิดคลิปที่ แลนด์มาร์คตรงนี้นะครับมองที่ชาวต่างชาติเพิ่นชอบมาถ่ายรูปนะครับ จะเรียกว่าอะไร <laughs> ก็ต้องว่าสกายวอล์กเนาะนี่ครับพี่น้องถ้าช่วงค่ำตรงนี้เพิ่นก็จะเปิดไฟนะครับ ถ้า FC จะมาชมแสงสีก็ขอให้มาช่วงสัก6 โมงแลงเด้อเพราะว่า ช่วงนี้เป็นหน้าหนาวเนาะแล้วก็ค่ำเร็วครับช่วงนี้นี่ครับ ด้านขวาก็เป็นเดอะมาร์เก็ตแบงคอกครับ โอเคเด้อพี่น้อง ถ้าผู้เลอซอบเจอซอบใจก็ต้องขอฟอลไลฟาแซ่เด้อเพื่อเป็นแห่งเจอแห่งใจ ในการไปหาถ่ายคลิปเนาะนี่ครับชาวต่างชาติทั้งนั้นครับพี่น้อง มาปุ๊บก็ถ่ายรูปปั๊บครับโอ้โหเยอะจริงๆครับนี่ครับ ด้านพูนด้านขวามือก็ไปที่เดอะแพลตินัมสี่แยกประตูน้ำครับ สวยงาม ภาพบรรยากาศในตอนกลางเย็นเนาะ โอเคเด้อพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าเนาะ สำบายดีเด้อสวัสดีนะครับ บ๊ายบาย